ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ กองทัพทุนสถาบัน ช่วงนี้พิธาเนื้อหอมครับ ให้สัมภาษณ์สื่อไทยสื่อเทศไม่เว้นวัน ความน่าสนใจของพิธาอยู่ที่ความสดใหม่ หากได้เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยจะเปลี่ยนไป ครับ ที่พูดถึงกันมากในวันนี้คือการให้สัมภาษณ์โจนาธานเฮดผู้สื่อข่าวประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสำนักข่าว บี บี ซี เห็นมีประเด็นดราม่าด้อมส้มพากันโวยวาย เพราะทีวีบางช่องตัดฉับไม่ยอมออกอากาศคำสัมภาษณ์ของพิธา ทั้งทั้งที่ด้อมส้มแทบไม่เคยกดดูทีวีช่องที่ว่านี้ แต่นั่นประเด็นเล็กครับ ประเด็นใหญ่อยู่ในคำสัมภาษณ์พิธาเผยตัวตนมากกว่าการให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยเป็นไหนๆ บทสัมภาษณ์นี้ทาง บี บี ซี จั่วหัวว่า พิธาลิ้มเจริญรัตน์ลั่นวาจาเป็นนายกที่แตกต่างเพื่อคนไทย มาดูบางช่วงบางตอนในคำสัมภาษณ์นี้ครับ ไปดูคำถามจากโจนาธานเฮดกันก่อนครับ เราพูดกันถึงเรื่องสถาบันและสิ่งที่ติดชะงักมาเนิ่นนาน เราคุยกันถึงว่าปัญหาในไทยเกิดขึ้นเพราะมีกองทัพที่แทรกแซงการเมืองเสมอมา แต่เราก็มีเรื่องสถาบันกษัตริย์ที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และเราทุกคนพูดถึงได้อย่างจำกัด แต่ดำรงอยู่ แล้วยังมีวัฒนธรรมธุรกิจแบบนายทุนใหญ่ ที่ธุรกิจยักษ์ใหญ่มีอำนาจมหาศาลในประเทศนี้ แล้วจุดไหนที่คุณจะทำให้ประเทศทันสมัยและคล่องตัว ทีนี้มาดูคำตอบจากพิธา ผมคิดว่าอยู่ตรงกองทัพและการเงิน และกลุ่มคนรายล้อมสถาบันกษัตริย์ ที่ไม่เข้าใจบทบาทของสถาบันกษัตริย์ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และไม่เข้าใจว่าสถาบันกษัตริย์ควรเป็นอย่างไรในไทยยุคใหม่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วเราจะจัดการสองประการแรกคือกองทัพและการเงินอย่างไร เราต้องเพิ่มความน่าเชื่อถือและความโปร่งใส เพราะหลายสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมันเกิดใต้โต๊ะทั้งหมด กฎหมายหลายฉบับถูกปรับแก้เมื่อหลายปีก่อน แต่หลายคนก็ไม่รู้ เราจึงไม่มั่นใจว่าการนำเงินภาษีไปใช้ต้องมีความน่าเชื่อถือ นี่คือช่วงเวลาที่จะยุติวงจรการรัฐประหาร และคือเวลาที่จะยุติการคอร์รัปชันทางการเมืองซึ่งเปิดประตูสู่การรัฐประหาร มีประเด็นเห็นด้วยกับพิธาครับ ยุติการคอร์รัปชันทางการเมือง หากมองในมุมการปฏิรูปประเทศแล้ว ประเด็นนี้น่าจะสำคัญที่สุด หากการเมืองปลอดคอร์รัปชัน รัฐประหารยากที่จะเกิด ถ้าเกิดเอาให้ตาย แก้ปัญหาคอร์รัปชันได้ปัญหาเดียว ปัญหาอื่นๆขี้ผงครับ หลายปัญหาจะคลี่คลายไปโดยอัตโนมัติ เมื่อไม่มีการคอร์รัปชัน แต่ก็อยากตั้งคำถามให้พิธาได้ตอบ คิดอย่างไรกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยในอดีต รัฐมนตรี ข้าราชการ พ่อค้า ติดคุกเพราะรวมหัวกันโกง ส่วนนายกหนี อย่าตอบว่าเพราะรัฐประหาร การเมืองกลั่นแกล้ง มันจะมักง่ายไป การร่วมรัฐบาลกับพรรคการเมืองที่เคยสนับสนุนรัฐบาลคอร์รัปชัน เพื่อปราบคอร์รัปชัน ฟังยังไงการปราบคอร์รัปชันก็เป็นแค่วาทกรรมที่สวยหรูเท่านั้นเอง เนื้อในสกปรกโสมม ทีนี้มาดูประเด็นที่พิธาเผยตัวตน จับคำพูดได้ว่ากองทัพและการเงินและกลุ่มคนรายล้อมสถาบันกษัตริย์ คือประเด็นหลักที่พิธาต้องการสื่อกับ บี บี ซี ทำไมต้องเป็นทุนกองทัพสถาบัน คำพูดบิ๊กจิ๋วลอยมาทันที มันมีขบวนการไม่หวังดี ขบวนการล้มปืน ล้มทุน ล้มเจ้า มีมากน้อยเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่พูดกันดีกว่า พิธาไม่ได้มุ่งไปที่สถาบันโดยตรง แต่พยายามเข้าไปเปลี่ยนคนรายล้อมสถาบัน คือกองทัพกับทุน กองทัพพอเข้าใจได้ว่าหมายถึงใคร แต่ทุนคือใคร ไม่ใช่ไทยซัมมิตครับ แต่เป็นทุนขนาดใหญ่ที่ก้าวไกลมักจะเอามาโจมตีอยู่บ่อยครั้ง ในคำให้สัมภาษณ์นี้ช่วงต้นๆ พิธาบอกว่าช่วงแรกๆ ธนาธรอยากให้ช่วยปฏิรูปการเกษตร พิธายังบอกกับโจนาธานเฮดว่า นโยบายสุราเสรีเป็นสิ่งที่เราพยายามทำ แค่นี้ภาพสองทุนยักษ์ใหญ่ก็ลอยมาแล้ว ไม่อยากจะสรุปว่าต้องการตัดแขนตัดขา แต่การที่พิธาบอกว่าปัญหาอยู่ที่กลุ่มคนรายล้อมสถาบันกษัตริย์ ก็แสดงว่าจะเข้าไปจัดการกับสิ่งนั้น ประเด็นจึงอยู่ที่จัดการกับกองทัพและทุนเท่านั้นหรือ แล้วทำไมต้องใช้คำว่ากลุ่มคนรายล้อมสถาบันกษัตริย์ ประเด็นม หนึ่งหนึ่งสอง โจนาธานเฮดถามว่าทำไมไม่บอกว่าขอพักไว้ก่อน เพื่อก้าวข้ามกระแสขัดแย้งจากสมาชิกวุฒิสภา แล้วไปให้ความสำคัญกับเรื่องอื่น คำตอบจากพิธาคือ นั่นเพราะเราสัญญากับประชาชนไว้ เราชัดเจนมาตั้งแต่ก่อนหาเสียง เรายื่นเสนอแก้ไขกฎหมายเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเสียอีก นโยบายนี้เป็นส่วนหนึ่งของการหาเสียง แม้จะเป็นหนึ่งในสามร้อยนโยบายที่เราเสนอไป ทุกนโยบายมันมีความท้าทายมากมาย ไม่ใช่แค่ม หนึ่งหนึ่งสอง แต่นั่นเป็นส่วนหนึ่งของสถานการณ์การเมืองในตอนนี้ โจนาธานเฮดพยายามถามว่าเป็นนโยบายที่อ่อนไหวที่สุดและยากที่คนไทยจำนวนมากจะรับได้ พิธาตอบว่า เราต้องแยกกันให้ออกเรามีฉันทามติมากพอเราได้รับคะแนนเสียงจากประชาชน สิบสี่ ล้านเสียง และพวกเขาก็เข้าใจดี เราชัดเจนและโปร่งใสว่านี่คือหนึ่งในวาระที่เราต้องผลักดัน แน่นอนว่ามีสวแต่งตั้งบางคนที่ไม่เห็นด้วยแต่ความรู้สึกของยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ผมคิดว่าตอนนี้เรามีวุฒิภาวะและการยอมรับความเห็นที่แตกต่างของผู้อื่นกันมากขึ้น ในการพูดถึงเกี่ยวกับสถาบัน แม้แต่คนกลุ่มอนุรักษ์นิยมก็เข้าใจดีว่าบทบาทของระบอบรัฐธรรมนูญควรเป็นเช่นไรในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จำได้ว่าตอนนี้ม หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ปรากฏใน เอ็ม โอ ยู ตั้งรัฐบาล มีคำตอบจากก้าวไกลว่า สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง แต่เลือกเพราะนโยบายที่ก้าวหน้า มาวันนี้พิธายก สิบสี่ ล้านเสียงขึ้นมาเพื่อบอกว่า ประชาชนที่เลือกก้าวไกลต้องการให้แก้ม หนึ่งหนึ่งสอง และพรรคต้องแก้ตามที่สัญญาไว้ ทั้งหมดนี้คือความคิดของพิธาก่อนที่ประชุมรัฐสภาจะเลือกผู้มาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เอ็ม โอ ยู ตั้งรัฐบาลเขียนว่า ทุกพรรคเห็นร่วมกันภารกิจของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันจะไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐและการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์ แต่ก้าวไกลอ้าง สิบสี่ ล้านเสียงดันทุรังจะแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง หากม หนึ่งหนึ่งสอง ถูกแก้ตามแนวทางก้าวไกล จะเอื้อให้เกิดการละเมิดต่อองค์พระมหากษัตริย์ได้ง่ายขึ้น แบบนี้ก็เท่ากับฉีก เอ็ม โอ ยู กันตั้งแต่ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ